สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่น้อยจะเฮ็ดขนมจีนน้ำพริกหวานนะคะ กำลังลวกขนมจีนจ้า สำหรับสูตรนี้แม่น้อยจะใส่เป็นมันฝรั่งนะคะ กำลังต้มค่ะ บางคนจะใส่เป็นถั่วนะคะ เป็นถั่วแบบ เขาเอิ้นหยังล่ะ บ้านเฮาจะเอิ้นถั่วเหลืองเนาะ แต่อยู่นี่ก็จะเอิ้นเป็นถั่วเขียวปอกเปลือกเนาะ บางคนแพ้ถั่วนะคะ มีแฟนคลับเพิ่นส่งข้อความมา แม่น้อยก็เลยจัดให้เนาะ ปกติแล้วจะใส่ถั่วตัวนี้นะคะ แช่แล้วก็นึ่งแล้วนำมาบดเนาะ พอดีเพิ่นแพ้ถั่ว แม่น้อยก็เลยจัดให้เป็นมันฝรั่งนะคะ ใส่มันฝรั่งแทน สำหรับคนที่กินถั่วไม่ได้ เฮ็ดแบบง่ายๆ เอาสูตรของเฮาที่อยู่ต่างประเทศ เอาแบบที่เราทำกินเองได้ง่ายๆ สูตรคนไกลบ้านเนาะ เดี๋ยวแม่น้อยลวกขนมจีน ต้มมันให้สุก แล้วเราจัดการต่อไปจ้า รอสักครู่เด้อจ้าเด้อ เฮาจะเริ่มทอดพริกก่อนนะคะ พริกสำหรับกินกับขนมน้ำพริกหวานเราเนาะ พริกแห้งทอด พี่น้องจะกินหน่อยกินหลายก็ทอดตามความต้องการเลย แม่น้อยก็จะทอดพริกให้มันกรอบก่อน ใส่น้ำมันลงไปหน่อยเดียว ใกล้จะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะตักพักไว้นะคะ เรียบร้อย ตักขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หอมแดงนะคะ หอมแดง หั่นเล็กๆ แบบนี้นะคะ เจียวหอมแดงให้หอมเลย เจียวไฟให้หอมเหลืองนะคะ เริ่มจะหอมเหลืองแล้ว สำหรับไผที่มีปาปริก้าป่น ก็ใส่เป็นปาปริก้าป่น ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นพริกป่นธรรมดานะคะ ใส่ลงไปจ้ะ ถ้าบ่มีก็ใส่พริกป่นบ้านเฮาได้นะคะ โอเค ผัดเข้าไปค่ะ ผัดให้หอม แม่น้อยจะใส่เป็นหมูสับเด้อจ้ะ สำหรับใครที่ไม่กินหมูจะใช้เป็นเนื้อบดก็ได้ หรือเป็นไก่บดก็ได้นะคะ บางคนก็อยากกินแบบเฮา แต่ว่าศาสนาบ่คือกันเนาะ เลือกกินได้เลย แม่น้อยใส่เป็นหมูบดจ้ะ ตามด้วยกะทินะคะ ให้หมูบดละลายค่ะ อย่าให้เป็นก้อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ ผัดสักหน่อย ให้กะทิแตกมันแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปเด้อจ้ะ โอเค รอกะทิแตกมันแป๊บหนึ่ง โอเค กำลังแตกมันนะจ๊ะ เติมน้ำลงไปค่ะ ก็อยู่ที่ปริมาณที่พี่น้องจะกิน ข้นเข้มข้นนะคะ จะข้นน้อยข้นมาก เดี๋ยวเราจะต้องใส่ถั่ว เอ้ย เราจะต้องใส่มันฝรั่งต้มลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะบดมันฝรั่งค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันฝรั่งเราก็ได้ที่แล้วค่ะ พร้อมที่จะบดแล้วนะคะ เดี๋ยวบดมันฝรั่งแป๊บนึง ตัวนี้เราก็จะปล่อยให้เดือดนะคะ เอาละ แล้วแม่น้อยก็จะใส่มันฝรั่งบดลงไปเนาะ แม่น้อยต้มแล้วก็เอาใส่ถุง เอาสากบดๆ มัน บี้ๆ มันนิดเดียว ง่ายๆ สำหรับไม่ต้องใช้เครื่องมือ ไม่ต้องมีเครื่องบดเครื่องหยังให้ยากนะคะ ใส่อุปกรณ์ในบ้านเฮานี่แหละให้เป็นประโยชน์ จัดการผสมให้เข้ากัน เนี่ย น้ำพริกเฮาก็จะข้นขึ้นจ้า น่ากิน จากนั้นเราก็จะปรุงนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไป แม่น้อยใส่เป็นผงปรุงรสเห็ดหอมนะคะ ตามด้วยผงชูรสนิดหน่อย เอา แม่น้อยลืมปิดไฟทางนั้น แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ มื้อนี้ใส่เป็นน้ำตาลปี๊บ ถ้าผู้ใดบ่มีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลทรายธรรมดาได้เด้อจ้ะ ก็จะใส่ประมาณนี้เนาะ ชิมก่อน ตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะ โอเค คนทุกอย่างให้เข้ากัน ชิม แม่น้อยจะเปลี่ยนทัพพีแล้วนะคะ ต้องหวานอีกนิดนึง พอ เค็มอีกหน่อยนึง เพื่อเฮากินกับผักนำนะคะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นเฮาก็จะเคี่ยวไปอีกสักพักเด้อจ้ะเด้อ จะเพิ่มความเข้มข้นของกะทิลงไปอีกค่ะ จากนั้นเราก็จะเตรียมจัดผัก จัดขนมจีนรอเลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ใส่ความมันความเข้มข้นเข้าไปอีก จัดจานก่อนจ้า เอาละจ้า เห็นบ่คะ ข้นไหมดูสิ ถึงไม่ใช่ถั่วแต่เป็นมันฝรั่งนะคะ ก็ยังเข้มข้นเลยค่ะ ขนมจีนน้ำพริกหวานของเรา ว้าย น่ากินค่ะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่กินถั่วบ่ได้เนาะค่ะ อย่าลืมว่าบางคนก็แพ้ถั่ว แพ้นม แล้วแต่เนาะ แม่น้อยก็จะใส่ลงไป ใครที่ไม่กินหมูจะเป็นเนื้อวัวก็ได้ หรือจะเป็นไก่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย แวบๆ น่ากินมากเลย จากนั้นก็จะใส่พริกลงไปเนาะค่ะ พริกทอด เท่าที่เราอยากกินเลย ตามด้วยมะนาว ถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวเด้อจ้ะเด้อ เอาละ เรามาดูข้างหน้ากันจ้า น่ากินบ่คะ เนี่ย จริงๆ ก็ต้องกินผักดอง กินผักต้มเนาะ แต่เราไม่มี เราก็เอาประมาณนี้นะคะ เป็นสูตรขนมจีนน้ำพริกหวาน สไตล์ของคนไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะ ง่ายๆ เลย ไปค่ะ บ่เว้าหลายอย่าห่างค่ะ จวดค่ะ จวด บัดนี้แม่น้อยเน้นผักนำเนาะค่ะ กินเลยค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ